กันชาลีหนุ่มมากความสามารถและความเป็นมืออาชีพที่เป็นที่รู้จักกำลังพร้อมที่จะเป็นบทบาทสำคัญในละครใหม่ Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก ซึ่งกำลังออกอากาศทางช่อง 7 HD ตอนนี้เป็นที่สนับสนุนอย่างแน่นอน ในวันพฤหัสบดีที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมาเวลา 6 นาฬิกากันชาลีหรือกัน-เสฐพงษ์ เอวสุขที่เรารู้จักกันในนามนี้กลับมาพร้อมกับบทบาทใหม่ๆที่จะทำให้แฟนๆซีรีส์ทุกคนได้เห็นความสามารถของเขาในด้านการแสดง เรื่องนี้ผมรับบทเป็นปุณครับ กันชาลีเปิดเผย ปุณเป็นนักเรียนชั้นม.6 ที่เรียนสายวิทย์มีความเก่งและจิตใจดีอบอุ่นและมีความเป็นผู้นำมีหัวใจเสียสละและมีความสามารถพิเศษในการมองเห็นผี ปุณยังเป็นหัวหน้าวงดนตรี Rock and Soul ซึ่งชอบเล่นดนตรีและพยายามฟอร์มวงเพื่อได้เล่นในงาน PMC อยู่ที่สยามสแควร์เป็นด่านแรกในการฝ่าฝนให้ความฝันเป็นจริงและ plan ว่าจะขยับขยายต่อยอดไปเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันปุณยังเป็นเด็กดีของพ่อแม่ที่ตั้งใจเรียนและพยายามจะสอบเข้าแพทย์ให้ได้สำเร็จซึ่งระหว่างทางก็มีเรื่องราวที่ทำให้ปุณต้องเผชิญกับภารกิจท้าทายในการช่วยอลิสนางเอกของเรื่อง เรื่องนี้เหมือนเป็นการได้ย้อนวัยไปใส่ชุดนักเรียนอีกครั้งกันชาลีเล่าเรื่องราวของการถ่ายทำแล้วตอนเราไปถ่ายทำเหมือนทำให้นึกถึงความรู้สึกเก่าๆกลับมาอย่างตอนเข้าซีนซ้อมดนตรีกับเพื่อนๆผมเองรักการร้องเพลงรักดนตรีมาตั้งแต่เด็กรู้สึกอินมาก เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่ง part ของชีวิตในเรื่องการแสดงที่ท้าทายและกันชาลีก็ดีใจมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้เหมือนได้พิสูจน์ตัวเองไปอีกขั้นเขากล่าว ทุกวันที่มากองเหมือนได้มาเจอเพื่อนๆสนุกมากครับกันชาลีเล่าเรื่องราวของความสนุกในการถ่ายทำร่วมกับเจนตอนแรกก็แอบเกรงๆแต่พอสนิทกันก็รู้เลยครับว่าเจนเป็นคนแมนๆและตลกดีแต่ก็มีมุมน่ารักของเขา ยังไงก็ฝากติดตามและลุ้นกับการทำภารกิจในครั้งนี้ของกันชาลีด้วยนะครับติดตามชมซีรีส์ Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รักได้ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกาดูทีวีช่อง 7 HD กด 35 ชมสดออนไลน์บักกะบูทีวีและรับชมย้อนหลังทาง Netflix และนี่คือข่าวที่เกี่ยวข้องที่คุณอาจสนใจ